กล้องหลังกล้องหน้ากล้องหลัง
ตอนนี้เรากำลังจะไป
กล้องหน้า
ดำหัวผู้ใหญ่ครับ ดู โก
เลสโก้ ไปรับหัวกันเถอะ
Let's dance for a while. Heaven can wait, we're only watching the sky. Hoping for the best, but
ผมว่าฟังที่ไหน ซื้อเก่งๆนะ เออ
Let us die young, let us live forever. We don't have the power, but we never say never. Sitting in a sandpit, life is short.
น้องไปเอาสิ่งไว้นะ อันนี้ยายสมอง หนังสือเก่งๆเออหนังสือเก่งๆอ่าไป
วันนี้ดำหัวลุงไอ้แก้วครับ กับแม่หลวงเทียน ครับก่อน อันนี้สองสายครับเรา
จะมั่มจังเลยเขาลูกหล่อเนาะ
ตอนนี้แวะดำหัวแม่
ฮ้อนไปลูก เออ
ดีๆดิเอาอีกรอบนี้เธออีกรอบหนึ่ง
เอาเอาใหม่เอาใหม่พ่อบอกให้เอาใหม่
อ่ะรอบหนึ่ง
พ่ออย่าให้ เออกู เออแม่บอกเลย
ไว้
เอาบนบน
ขนาดเธอเขายังอุ้มได้ ไม่ไหวแล้วเธอ
ใช่ใช่
โอ้โห
เอาไปสิ
เราไปแล้วอ่ะ
ลมต้องอยู่ฝั่งไม่ใช่ลมลมพัดไปอีก
อีดีกว่า ได้ปะ พอแล้วนะ
เริ่ม
ไม่บอกโดน
ต่อเนื่องต่อเนื่อง
มันเห็นเหรอ
เห็นเห็น ใช้เลนส์ซูมเข้าไป
ได้ปะ
ได้ละ
So many adventures giving up today. So many songs people got to play. So many dreams we night of the blue. We'll let it come true.
ไปแล้ว ทำอะ ควรอ่ะ
มือ
ซ้อนมือก่อนอันหนึ่งก่อนเนาะเดี๋ยวก่อนลูก เอาลาม อ่าโอ้ตัวใหญ่ตัวโต เออสิบปีสิบปีอยากไป
มันพ่อไป
อ่า คือเป็นลูกเด้อเจ้าคนในคนเนาะ
โอ้ ล่ำบึกเลย
ไปบอกไปแบ่งกันเนาะ เอ้ยขอให้มัด
พ่อกับแม่
ครับ
แป้งละ ลูกเอ้ยของเฮาก็มา โตขึ้นมาจะได้เป็นนายเจ้าคนนายคน ไหมเอาไหมเอาสีแดงไหม เนี่ยจะเอาสีเขียวแดงไม่เอา
ไม่ก่อน
โอ้ยตั้งนาน
ละ
เอาไปก่อน เด็กน้องนะ โอ้ ได้ดีดีก่อน ได้ โมมาโมมาจังโมมาไหนนะ จำไหนนะ
จงมีความสุขความเจริญถ้าโรคปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ สิ่งไหนบ่ดีก็คือออกจากเนื้อจากตัวไปสิ่งไหนดีๆเข้ามาอยู่กับเนื้อกับตัว เพราะเหนืออย่าได้มาใกล้เพราะใต้อย่าได้มาตาย เดินทางไปที่ไหนก็ขอให้ปลอดภัยจากพยันตรายทั้งปวงขอให้มีโชคมีลาภคิดสิ่งใดก็คือได้ตามที่ความคิดความอ่านของน้อง อย่าทำงานตรงไหนก็คือเจริญในหน้าที่การงานทุกอย่าง ขอให้ครอบครัวมีความสุขแล้วก็ เขาเธอเป็นเด็กดีของพ่อของแม่นะตั้งใจเรียนหนังสือใหญ่มาจะได้เป็นเจ้าใหญ่ในคน เอวังโหตุดีและอาจารย์ในวันนี้ก็เป็นวันดีสลีโสภามังคละอันประเสริฐล้ำเลิศยิ่งกว่าวันและยามทั้งหลายบัดนี้ไม่มีลูกเต้าหลานเลนทุกคู่ทุกคนก็ได้ตกแต่งแนบน้อมมายังน้ำข้าวมินส้มปล่อยเพื่อจะมา รดน้ำดำหัวตามประเพณีปีใหม่เมืองเฮาก็ขอให้ลูกเต้าหลานเลนทุกท่านทุกคนจงมีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดก็สมพึงปรารถนาตามคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่กล่าวไว้ว่ายะถาวาลีวาหาปุลาปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทีนังเปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหังขิปเมวะสมิสตุสเปปุเรนตุสังกปาจันโทปนะละโสยถามณิโชติละโสยถาวราสปิติโยวิวัสสันตุสัพพะโลโกวินาศตุมาเตภวะวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนะสิริสนิจังวุฒาปจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพลัง เออเป็นเด็กดีของพ่อของแม่นะอ่าเดี๋ยวปัดมือ พุทโธปัดธัมโมปัดสังโฆปัด สังโฆมังคละสัมพุทโธวรักขินโยสัพพะ ธัมมาปมุญจเลสังโฆมังคละสัมพุทโธวรักขินโยสัพพะสังฆาปมุญจเลพุทโธมัตธัมโมมัตเออมีอายุวันนะสุขะพละครับ สะอาดสมบัติด้วยเทินสาธุพ่วง ไป เห็นถือขนมนะ ไป
ครับครับสวย
ดูดิ
แวะมาดำหัว ป้าหลวงขาว วันที่สามก็ไม่อยู่เหมือนเดิม
วันที่สอง
อยู่แค่บ้าน แต่ตัวไม่อยู่